เวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกเบอร์หนึ่งช่อง 7ต่อสัญญาเรียบร้อยแล้ว สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะไม่มีข้อมูลเรตติ้งมารายงานให้ทุกคนได้ทราบกันเพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะเราก็เลยไปหาข่าวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันจะได้มีคลิปลงทุกวัน ก็คือเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกเบอร์หนึ่งของช่อง 7ก็ได้จรดปากกาเซ็นสัญญาต่อกับช่อง 7เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งข้อมูลเนี่ยก็มาจากทางช่อง 7 เองเลย ซึ่งเวียร์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ วันนี้เราดูรายการเที่ยงบันเทิงสดของช่อง 7 เนาะเขาก็มีการพูดถึงการต่อสัญญาของเวียร์ ศุกลวัฒน์ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยบอกว่าต่อไปแล้ว100 ปี ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า100 ปีจริงไหม เพราะว่าเขาก็พูดแบบนี้เนาะแต่เราว่าน่าจะเป็นสัญญาใจที่อยู่กันแบบยาวๆมากกว่า ซึ่งเฮียเวียบอกว่ามีสัญญาก็เหมือนไม่ได้มีสัญญา เหมือนเป็นฟรีแลนซ์เพราะว่าช่องเนี่ยให้อิสระกับเขามากๆ อยากทำอะไรก็ทำเวียบอกอยู่ที่นี่อบอุ่นแล้ว แล้วก็ไม่คิดที่จะไปไหน นี่แหละพระเอกเบอร์หนึ่งของจริง และที่สำคัญในวันที่ 18 เมษายนนี้ ซึ่งเป็นวันแรกที่ละครเรื่องกรงน้ำผึ้งเนี่ยจะลงจอ แถมยังเป็นวันคล้ายวันเกิดของเฮียเวียอีกด้วยนะคะทุกคน ฤกษ์งามยามดีอย่างนี้ เตรียมปังได้เลยสำหรับละครเรื่องกรงน้ำผึ้ง ก็หวังว่าละครลงจอเราจะได้เห็นเคมีน่ารักของพระนาง ซึ่งเราก็รอคอยคู่นี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเห็นเบื้องหลังแล้วเนี่ย เคมีของพระพายกับเวียก็น่าจะเข้ากัน อาจจะเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ ที่หลายคนชื่นชอบก็ได้ เพราะเฮียเวียเนี่ยขึ้นชื่อพระเอกเคมีสาธารณะอยู่แล้ว ร่วมงานกับนางเอกคนไหน เคมีก็เข้ากัน ดันนางเอกช่อง 7ให้แจ้งเกิดมาแล้วก็หลายคน ถ้ายังจำกันได้ย้อนไปประมาณเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ ที่มีข่าวว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์เนี่ยต่อสัญญาหลายคนก็อาจจะงงว่าอ้าวเพิ่งต่อไป แล้วทำไมต่ออีกแล้ว ก็คือมันมีกระแสข่าวว่าเวียเนี่ยหลังจากที่ต่อสัญญากับช่อง 7เนี่ยมีแค่ละครเรื่องกรงน้ำผึ้งเรื่องเดียวเอง แถมปิดกล้องไปแล้วก็ยังไม่มีละครเรื่องใหม่ ก็จะมีกระแสข่าวลือมาบ้างนะคะ ที่บอกว่าเวียเนี่ยอาจจะไม่อยู่กับช่อง 7 แล้ว ช่อง 7 เขาก็เลยออกมาแจ้งข่าวทันทีเลย ว่าต่อไปแล้วต่อยาวๆด้วย คราวนี้นะคะก็มาสยบข่าวลือ ที่บอกว่าเฮียเวียเนี่ยจะออกจากช่อง 7 ซึ่งละครเรื่องกรงน้ำผึ้งก็ปิดกล้องไปแล้วนะคะ ทุกคนก็มารอลุ้นโปรเจกต์ใหม่ของเฮียเวียกัน ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็ประกบคู่กับนางเอกคนไหน ถ้าให้เราเดาก็น่าจะเป็นน้องๆของช่อง 7นี่แหละ เพราะเฮียเวียเนี่ยเขาเป็นป๋าดันน้องๆของช่อง 7 ให้แจ้งเกิดกันอยู่แล้วนะคะ ก็มารอลุ้นกันว่านางเอกน้องใหม่คนไหนของช่อง 7 ที่จะเป็นนางเอกคนต่อไปของเวีย คลิปนี้นะคะก็มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆ ว่าเฮียเวียของเราต่อสัญญาช่อง 7 แล้วนะ ใครที่เป็นแฟนคลับเฮียเวีย แฟนคลับช่อง 7 ก็เฮแล้วรอดูผลงานของเฮียเวียไปยาวๆเลย ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลตรงไหนผิดพลาด ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย